สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดถึงช่อง3ขึ้นชกกันวันเสาร์ที่6มกราคม2567นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @pk24 พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี @pk24 ครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันวันเสาร์ที่6มกราคม2567นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับและสัปดาห์นี้นะครับคู่มวยก็มีการปรับเปลี่ยนกันนิดหน่อยนะครับก็จะอัปเดตให้แฟนมวยได้รับทราบกันณตรงนี้เลยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่1เลยนะครับคู่ที่1คู่เปิดหัวนะครับของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับฝ่ายแดงก็คือบุสลีสบุญมีฤทธิ์นะครับหรือว่าใบเงินสิทธิ์เดชสิงห์ใต้นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับปรับเปลี่ยนมาเป็นทางด้านพลแสนเอกเมืองนนท์นะครับหรือว่าโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับเดิมทีขึ้นรายการไว้จะเป็นทางด้านการีมพีเคนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ปรับเปลี่ยนเป็นพลแสนเอกเมืองนนท์นะครับมาเข้าเวรแทนทางด้านการีมพีเคแสนชัยมวยไทยนะครับคู่นี้ก็จะชกกันในพิกัด102ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงบุสลีนะครับมาสอบเหยียบตาชั่งครั้งแรกนะครับน้ำหนักสอบมา 103.8 นะครับก็ต้องลดถึง 1.8 นะครับมาเหยียบตาชั่งครั้งที่2ก็ยังติดอยู่อีกจุด6นะครับล่าสุดก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพลเอกนี่มา100เมื่อช่วงเช้านะครับมา103ลด1ปอนด์นะครับคู่นี้ความสูงความยาวก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ ฝ่ายแดงนะครับบุสลีนี่เป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอบบุญมีฤทธิ์นะครับมีเซดอนสุราษฎร์นะครับอุดรนินอุบลนะครับเป็นผู้จัดการและก็เป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมือขวาฝีมือครบเครื่องตีนหน้าแรงนะครับเข่าในล็อกรัดตีเหนียวแน่นหมัดศอกรุนแรงนะครับบูดูดันนะครับ2ฟอร์มล่าสุดก็แพ้2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟล่าสุดนี้แจ้งเกิดนะครับชนะคะแนน4พลังลูกเจ้าพ่อกลุ่มพกันที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองมานะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับพลแสนนี่เป็นนักชกจากนครราชสีมาวัย 15 ปีนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยหอยหวานโภชนานะครับที่นครราชสีมานะครับมีเสือหอยหวานนะครับดูแลแล้วก็มีเสือเอกเมืองนนท์นะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องสาดแข้งแรงดักเตะดักแทงปั้มตีรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับแต่ว่าวันนี้มาเข้าเวรแทนการติดตัวอาจจะดูเป็นรองนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับพลแสนมีแพ้คะแนนวันเผด็จเกียรติเขาน้อยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนนะครับโชคดีเพชรแสงทองที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ล่าสุดนะครับชนะคะแนนเหนือธรณีสิทธิ์กำนันหรือที่วิธีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับพลิกเลยนะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนทางด้านกล้าศึกสอสละชีพด้วยนะครับแต่ว่าก็สามารถพลิกเอาชนะคะแนนนักมวยตัวยืนอย่างเหนือธรณีสิทธิ์กำนันลือมาได้นะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินพลแสนก็แพ้2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟนะครับก็ถือว่า3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ใกล้เคียงกันนะครับ หลังๆนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับพลแสนนีจะมาเข้าเวรแทนซะส่วนใหญ่นะครับก็ฝ่ายล่าสุดที่มาเข้าเวรแทนกล้าศึกก็พลิกชนะเหนือธรณีมานะครับส่วนในวันนี้ก็ยังมาเข้าเวรแทนทางด้านการินพีเคแสนชัยมวยไทยอยู่ดีนะครับก็ถือว่าการเตรียมตัวอาจจะดูเป็นรองนะครับ วันนี้ก็เลยเลทนะครับเลทหลังจากช่างนะครับเปิดคู่ขี้สูสีนะครับเปิดใครต่อรองนะครับก็ยังมองไปที่นักมวยตัวยืนอย่างบุสลีสอบุญมีฤทธิ์นะครับดูว่าการเตรียมตัวดูดีกว่านะครับเพราะว่า เป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการการฟิตซ้อมน่าจะเต็มร้อยกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะทางด้านพลแสนนะครับเอกเมืองนนท์นะครับไปได้แบบสนุกนะครับผมดูว่าพลแสนการเตรียมตัวเป็นรองเพราะว่ามาเข้าเวรแทนนะครับชอบไปที่นักมวยตัวยืนอย่างทางด้านฝ่ายแดงนะครับบุสลีสอบุญมีฤทธิ์ครับ มาถึงคู่ที่2นะครับเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเสือภูมิตีน้อยขชินนะครับหรือว่าชอโชคเจริญการช่างนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโจโฉบูมเด็กเสียนะครับชื่อเก่าก็โจโจสิทธิ์อาจารย์ต่ายนะครับพิกัดก็คือ102 ปอนด์ต่อ104 ปอนด์นะครับถ้าคิดเป็นกิโลก็43 ต่อ 44 กิโลกรัมนะครับทางด้านฝ่ายแดงเสือภูมิต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน2 ปอนด์นะครับประมาณ1กิโลนะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเสือภูมินะครับก็มา 102.8 ลด 0.8 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินโจโฉมา104 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน2 ปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสมนะครับเนื่องจากว่าทางด้านฝ่ายแดงเคยเอาชนะคะแนนทางด้านฝ่ายน้ำเงินมา1ครั้งนะครับความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเสือภูมิจะดูลอยกว่านิดๆนะครับเสือภูมินะครับเที่ยวนี้มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็เป็นหัวหน้าคณะดูแลนะครับมีมวยหูหนุ่มบางกระดีนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับวันชกน่าจะมาถอดมงคลมีอัดฉีดที่มุมนะครับแล้วก็กำกับหน้าเสือที่มุมเองเลยนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเข่าอาชีพเปิดเกมนะครับเดินปั้มจับตีล็อกรัดมัดตีแน่นแข็งเก่งแข็งแรงบูดูได้นะครับเคยเอาชนะคะแนนมา1ครั้งนะครับฟอร์มสดเลยนะครับต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับชั่วโมงนี้เสือภูมินะครับ11ไฟต์ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ล่าสุดนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านจักริดยุทธสุราชที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโจโฉเป็นนักชกจากจังหวัดชัยนาทนะครับปัจจุบันก็มาฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนนะครับที่จังหวัดนนทบุรีมีเสี่ยบูมเด็กเซียนนะครับอภิปรัชเลิศลักษณ์ชีวกุลนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับเขา เปิดเกมนะครับล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับแต่ว่าสถิติดูเป็นรองเพราะว่าเคยแพ้คู่ต่อสู้มาในวันนี้1ครั้งนะครับวันนี้เป็นการแก้มือล้างตานะครับแล้วก็ได้เปรียบน้ำหนัก2ปอนด์นะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับโจโฉนะครับก็มีแพ้2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟนะครับล่าสุดนี้แจ้งเกิดนะครับชนะคะแนนทางด้านเป็นบลาใต้เพชรบุรีที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองมานะครับเทียบกันที่3ฟอร์มสุดท้ายทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับอย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้นะครับทางด้านฝ่ายแดง11ไฟหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเคยเอาชนะคะแนนทางด้านฝ่ายน้ำเงินมา1ครั้งนะครับเมื่อ 28 สิงหาคมปี 66 ที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับทางด้านฝ่ายแดงสถิติดูดีกว่าฟอร์มก็สดกว่าด้วยนะครับวันนี้จึงเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฝ่ายแดงจึงต้องต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน2ปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับต่อเพียงน้ำหนักนะครับแต่ว่ารูปร่างไม่ได้ต่อนะครับวันนี้ก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเสือภูมิก็ยังได้เปรียบสรีระส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่าอยู่ดีนะครับ เลทหลังจากชั่งไม้แรกนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับคนเคยชนะมานะครับเป็นต่ออยู่ในราคา7-4นะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสือภูมิตีน้อยคชินต่อแต่น้ำหนักไม่ได้ต่อรูปร่างนะครับฟอร์มดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับเพราะว่า11ไฟยังไม่แพ้ใครนะครับแล้วก็สถิติก็ดูดีกว่าเพราะว่าเคยเอาชนะมาแล้ว1ครั้งด้วยนะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะย้ำแค้นไปได้แบบสนุกอีก1ครั้งนะครับเลทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเสือภูมิตีน้อยคชินเป็นต่อ7-4มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสือภูมิตีน้อยคชินครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือชัดชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือว่าเพชรเจ็ดสีสอเทียนโพนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศิลาเงินลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทนะครับหรือว่าบางกอกมวยไทยนะครับพิกัด129ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับชัดชัยมา 129.2 ลดจุด2นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศิลาเงินมา 128.8 ขาดไปจุด2นะครับความสูงความยาวก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่ว่าเนื้อตัวนะครับผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับศิลาเงินเนื้อตัวจะดูสวยกว่าครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับชัดชัยนี่เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องไล่แขนขวางแทงเด้งตีรุนแรงหมัดศอกคมเก๋ากระดูกดีนะครับแต่ว่า เรื้อจากเวทีเมืองกรุงไปนานอยู่พอสมควรเลยนะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยนี่ดูดีกว่าแน่นอนนะครับ3ไฟหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็มี เสมอ1ชนะ1แล้วก็แพ้1นะครับล่าสุดนี้ไปชกที่ประเทศกัมพูชานะครับแพ้น็อกยก2ให้กับนักชกกัมพูชานะครับขุนโบรามานะครับ11 ตุลาคมปี 66 ปลายปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเวทีเมืองกรุงนี่ทางด้านฝ่ายแดงชัดชัยนี่เรือไปน่าจะประมาณเกือบปีเลยนะครับวันนี้ก็ได้กลับมาสู่เวทีเมืองกรุงอีกครั้งนะครับในรอบเกือบปีนะครับผมดูว่า ร่างกายอาจจะยังไม่เต็มร้อยนะครับผิดกับทางด้านฝ่ายน้ำเงินที่ดูร่างกายเต็มร้อยมากกว่านะครับเพราะว่าชกเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องเลยนะครับวันนี้เนื้อตัวก็ดูทางด้านฝ่ายน้ำเงินสวยกว่าด้วยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศิลาเงินนี่เป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทนะครับมีมากัสเบนไฟแรงนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสูงยาวสาดแข้งต่อยหมัดขวางหน้าแทงหมัดศอกรุนแรงบู๊ดุดันนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มี ชนะ2ไฟแล้วก็แพ้1ไฟนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรสุวรรณยูฟาบูมเด็กเซียนนะครับที่เวทีราชดำเนินมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี่ก็ถือว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูดีกว่าด้วยนะครับคู่นี้ความเก๋ากระดูกมวยดีนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงแน่นอนนะครับชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยปีนี้อายุ26แล้วนะครับดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูดีกว่ามาก่อนนะครับเพราะว่าผ่านปะทะเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับแต่ถ้าพูดถึงความสดความหนุ่มความห้าวอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินแน่นอนนะครับที่สำคัญร่างกายดูดีกว่านะครับเพราะว่าชกเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องนะครับในเวทีเมืองกรุงก็เคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับดูว่าร่างกายดูดีกว่าเนื้อตัวก็สวยกว่านะครับชัดชัยดูช่วงเช้าเนื้อตัวลุ่มหลวมนะครับเหลือจากเวทีเมืองกรุงไปปีหรือเป็นปีเลยนะครับก็ถือว่าไฟนี้น่าจะเป็นไฟแรกนะครับกลับมาเยือนเมืองกรุงอีกครั้งนะครับในรอบประมาณ1ปีเลยนะครับดูว่าไฟนี้ร่างกายผมดูเป็นรองทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับไฟนี้น่าจะเป็นการกลับมาเคาะสนิมเก่าๆออกก่อนนะครับเพื่อเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองในไฟต่อๆไปผมดูว่าไฟนี้ร่างกายของชัดชัยยังดูเป็นรองทางด้านฝ่ายน้ำเงินศิลาเงินนะครับ แต่ว่าเรทนะครับเรทหลังชั่งนี่เปิดเชื่ออยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมชื่อมวยกระดูกมวยดูดีกว่านะครับมาตรฐานค่ายมวยของพีเคก็ดูความน่าเชื่อถือดูดีกว่านะครับเรทจึงเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา10-9นะครับคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับศิลาเงินลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทนะครับดูว่าต้นๆอาจจะกินทางด้านชัดชัยลำบากนะครับเพราะว่าชัดชัยนี่เก๋ากระดูกดีกว่านะครับแต่ว่าไปปลายนะครับผมดูว่าการยืนระยะของทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าร่างกายดูดีกว่าไปปลายก็น่าจะพลิกกลับมาเอาชนะรุ่นพี่อย่างชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้เรท ไม้แรกเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงชัดชัยเป็นต่อ19คู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับศิลาเงินลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทนะครับแล้วก็ลุ้นท้ายๆครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรมรกตโรงเรียนกีฬากรุงเทพนะครับหรือว่านอนาคสุวรรณนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับปรับเปลี่ยนนะครับล่าสุดนี้เป็นทางด้านพันเอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับเดิมทีขึ้นรายการไว้นะครับ จะเป็นทางด้านเพชรมรกตจะชกกับพันโทนะครับล่าสุดนี้ปรับเปลี่ยนเป็นพันเอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับฝาแฝดรุ่นพี่ของพันโทนะครับก็ถือว่าการเตรียมตัวของทางด้านพันเอกอาจจะดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรมรกตเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการนะครับคู่นี้ก็จะชกกันในพิกัด102ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรมรกตมา108มา 102.8 ลด 0.8 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพันเอกมา102ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับพันเอกจะดูลอยๆกว่านิดๆนะครับ ฝ่ายแดงนะครับเพชรมรกตนี่เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่นอนาคสุวรรณนะครับสนามไทยญี่ปุ่นดินแดงครับมีอาจารย์บอลนพชัยนะครับคอยดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับลูกชายของนกกระจิบสิทธิ์พ่อแอดนะครับยอดมวยอดีตมวยเก่านะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าเปิดเกมสาดแข้งคว้าคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับบูดุดันนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับก็แพ้1ไฟแล้วก็ชนะ1ชนะ2ไฟนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนคิวทองเกียรติทรงฤทธิ์ที่เวทีจิตเมืองนนท์ท็อปนิวมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพลพันเอกนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดบึงกาฬนะครับวัย15 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องวงในล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็มีแพ้คะแนนแสงเพชรสราชภูมินะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองหลังจากนั้นก็ชนะเพชรมรกตนอนาคสุวรรณที่จังหวัดระยองนะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่3สิงห์ทองน้อยตนเป๋มวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแพ้1แล้วก็ชนะ2ฝ่ายนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ และพลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับ7ตุลาคมปี66นะครับที่จังหวัดระยองนะครับวันนั้นเป็นทางด้านพันเอกนะครับที่เบียดเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรมรกตมาได้นะครับก็ถือว่าวันนั้นชกกันได้สนุกคู่ขี้สูสีเบียดไปเบียดมาพลิกไปพลิกมาเลยนะครับบทยกนี่ชูไหนก็ได้นะครับแต่ว่ากรรมการเลือกที่จะชูไปทางพันเอก PK แสนชัยมวยไทยนะครับที่เบียดเอาชนะคะแนนเพชรมรกตโรงเรียนกีฬากรุงเทพมาได้ในไฟล์ล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันมาที่จังหวัดระยองนะครับวันนั้นบนล็อกราคาหมด5ยกราคาน่าจะอยู่กับทางด้านเพชรมรกตโรงเรียนกีฬากรุงเทพด้วยนะครับกรรมการก็น่าจะชูส่วนราคาเล็กๆนะครับวันนี้ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายแดงเพชรมรกตโรงเรียนกีฬากรุงเทพนะครับซึ่งการเตรียมตัวของทางด้านฝ่ายแดงน่าจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับพันเอกมาแทนทางด้านแฝดน้องก็คือพันโทนะครับการเตรียมตัวของทางด้านฝ่ายน้ำเงินน่าจะดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนิดๆนะครับ แต่ว่าเรทนะครับเรทหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่คนเคยชนะมานะครับที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพันเอก PK แสนชัยมวยไทยนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา 11-8 นะครับคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรมรกตโรงเรียนกีฬากรุงเทพนะครับดูว่าเคยแพ้มานะครับแพ้ไปแบบเบียดเบียดนะครับและวันนี้มาแก้มือก็ถือว่าการเตรียมตัวดูดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการนะครับเรทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่พันเอก PK แสนชัยมวยไทยนะครับที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นต่อ 11-8 คู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรมรกตโรงเรียนกีฬากรุงเทพครับลุ้นท้ายๆเพราะว่าการเตรียมตัวดูดีกว่าครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับคู่ที่1นะครับเรทเปิดใครต่อรองนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับบุสลีสอบุญมีฤทธิ์นะครับทางด้านคู่ต่อสู้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับพลเอกมาเข้าเวรแทนดูการเตรียมตัวเป็นรองครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับบุสลีสอบุญมีฤทธิ์การเตรียมตัวดูดีกว่านะครับเรทหลังชั่งใครต่อรองคู่ที่2นะครับเรทเปิด 7-4 อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเสือภูมิตีน้อยคัดชินนะครับเคยเอาชนะคะแนนมา1ครั้งนะครับและที่สำคัญฟอร์มสดเลยนะครับ11 ไฟหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับฟอร์มสดมากๆเลยและวันนี้ดูได้สูงกว่าได้ลอยกว่าด้วยนะครับถึงแม้ต่อน้ำหนักครับแต่ต่อน้ำหนักแต่ไม่ต่อรูปร่างนะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสือภูมิตีน้อยคัดชินนะครับเรทหลังชั่งเป็นต่อ 7-4 คู่ที่3นะครับรองคู่เอกนะครับเรทเปิด 19 อยู่ที่ฝ่ายแดงชัดชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับกระดูกมวยดูดีกว่ามาตรฐานค่ายมวยความเชื่อถือก็ดูดีกว่านะครับแต่ว่าคู่นี้ผมอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับศิลาเงินลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทนะครับทางด้านฝ่ายแดงชัดชัยนี่เหลือเวทีจากเวทีเมืองกรุงไปเป็นปีนะครับดูว่าร่างกายดูเป็นรองทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเรทหลังชั่งไม้แรกนะครับเปิด 19 อยู่ที่ฝ่ายแดงชัดชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินศิลาเงินลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทนะครับและคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกนะครับเรทเปิด 11-8 อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพันเอก PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมาตรฐานค่ายมวย PK ความเชื่อถือดูดีกว่านะครับและที่สำคัญเคยเอาชนะมา1ครั้งด้วยนะครับเรทจึงเชื่อแล้วก็เปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพันเอก PK แสนชัยเป็นต่อ 11-8 แต่ว่าคู่นี้ผมอยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรมรกตโรงเรียนกีฬากรุงเทพนะครับเคยแพ้มาก็แพ้แบบเบียดเบียดนะครับและวันนี้เป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการด้วยการเตรียมตัวดูดีกว่านะครับคู่นี้เรทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงิน 11-8 นะครับอยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงครับเพชรมรกตโรงเรียนกีฬากรุงเทพครับ และสำหรับมวยชอบ1ตัวนะครับของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่2นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสือภูมิตีน้อยคัชชินครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งนึงนะครับเพราะการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้ อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งนึงนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ